มาครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเลือก ที่แฟนผมเลือกไว้ให้ใน3อย่าง ทั้งหมดในช่องนี้
อันแรกเป็นหมวก เธอจะเลือกอันไหนหนึ่งสองสาม
เขาเลือก2
โอเค แล้วอันต่อไปล่ะ เป็นเสื้อ
เขาเลือก1
แล้วกางเกงเธอเลือกอันไหน
กางเกงเลือก2
โอเค รองเท้าเลือกอันไหน
รองเท้าเลือก3
สาม แล้วดาบเลือกอันไหน
ดาบเลือก1บอกเลยว่า1ดีแน่นอน
แล้วตัวช่วยเธอเลือกอันไหน
ตัวช่วยเขาเลือกอันที่2ปานกลางน่าจะดี
โอเค แล้วอันนี้ล่ะเป็น monster
monster ตัวที่3
ต่อไปเป็นจำนวน
2เข้าไปแล้วนะ
ไปเลย
พร้อมแล้วครับมาเลยชุดเกราะว้าว ฮะ คือได้เพชร
เพชรเป็นตัวช่วย
เพชรเป็นตัวช่วยเหรอ
ใช่
สามารถ แล้วเอาไปทำได้อะทำอะไรได้
ทำ ไม่รู้เหมือนกัน
เขาสามารถคราฟได้ไหม
ไม่ได้ ห้าม
ก็คือเอามาเฉยๆ
ใช่ เธอรู้ไหมเธอได้100ตัวเลยนะ
เขาไม่กลัวครับมาดิ แค่ตัวกึ่มๆ เชี่ย iron golem มึงมาไงวะ เหมือนคลิปนั้นเลยครับทุกคน
เขาชอบ
ถ้าทุกคนกดไลค์ผมจะชนะ หรือเปล่า มุมโกงครับมุมโกง
อ่าเธอโก
ถ้าดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย100ตัวผมไม่ไหวจริงๆแล้วคนเยอะมาก